เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ใน mod pack ที่มีชื่อว่า Hexxit นะฮะ อี พี ที่ห้ากันแล้วนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราฆ่าบอสไปคือได้ดาบมานะครับผมก็มีน้องบอกว่าไอที่พี่บอกว่าเดี๋ยวน้องก็เดี๋ยวน้องก็คงเม้นเองนะคือเขาเรียกว่าโล่มันเป็นโล่ก็คือโล่ในโล่วะ เดี๋ยวอันนี้โล่โล่ทำอะไรได้หรอ อ๋ออ๋อโอเค โอเคอ๋อปป้องกันใช่ไหม อ๋อโอเคครับผม เรารู้แล้วว่าโล่นะฮะเดี๋ยวนึงนะ พี่คิดว่า ผมคิดว่ามันมีเพชรอ่ามีเพชรอยู่ ก็จะลองทำดาบยักษ์ดูนะฮะ ดาบยักษ์ของ ของ อันนี้ก็แรงปะ สิบสอง damage ใช่ปะ สอง damage แล้วเกิดเป็นเพชรล่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดอันเนี้ยมันเป็นเพชรละฮะ จะกี่ damage ขอใช้แล้วกันนะฮะเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกี่ damage นั่นมี โอเคอันนี้อันนี้เก็บดีกว่าพี่ว่าผมว่าไม่มันไม่น่าจะไอ้นี่ โอเคอาหารมีครบไหม กระเป๋ากระเป๋า ผมว่ากระเป๋าเนี่ยเอาไปแค่ใบเดียวพอนะฮะไม่ต้องเยอะอันนี้ไม่เคยใช้อ่ะมันคืออะไรหรอ มันคืออะไรหรอโอ้โอ้โอ้วิงเวียนศีรษะ โอเคอันนี้เข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร โอเค ผมว่าเรานอนก่อน เดี๋ยวเราตอนเช้าเราจะได้ไปทำการ บุกบอสอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะบอสนี่มันจะมีหลายที่แต่นะเรา เราเอา pickaxe ไปก่อน pickaxe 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 diamond เอาข้าวมาธนูมา arrow นี่ต้องมาสำคัญมากเลยนะฮะ arrow นี่สำคัญมาก แต่แม่ arrow แม่งหมดแล้วนะครับ ใช่ปะ arrow หมดแล้วอ๋อมีมีอยู่ โอเค ไป ไปดีกว่ามูเฮา เอาอะไรไปอีกดี ก็คง ขาดอะไรปะ ตอนนี้กางเกงว่ะคือมีเหล็กอยู่อีกไหม โอเคมีเหล็กอยู่ว่ะโอเค เหล็กมาทำ plan plan กางเกงของเรานะฮะ อันนี้หมวก หมวกอันนี้มันจะดีหรือเปล่าโอเคใส่ใส่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคไปดูด ตรงนู้นทำลายแล้ว เออเราเราตรงไปเรื่อยๆก่อนนะฮะโอเค ดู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  โอ้เดี๋ยวมีมี skeleton ดูด โอเคเดี๋ยวลองดูดาบหน่อยนะว่าจะสุดยอดหรือเปล่า โอ้ my god ครั้งเดียวตายเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดมากฮะ เดี๋ยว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  โอ้นี่นี่นี่เก็บนี่ก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่มีลูกธนูด้วยโคตรชอบ จะได้เอาลูกธนูมาเสริมนะฮะ มาเสริมมาเสริม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อนจังหวะนี้เก็บก่อน เก็บเก็บโอ้เจอแต่อันนี้ เป็นอะไรที่ไร้สาระสุดๆ โอเคไปพวกเราต้องไปเอา ไปดูพวกไอ้นี่อีกเดี๋ยว ธนูโอเค เอมลอนเอมลอน โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปไหนต่อวะ เออ ตรงไปเรื่อยๆเนาะ มันน่าจะมี holy shit holy shit นี่อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรครับ มีเทพปลาหมึกด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ ปลาหมึกไม่กัดใช่ไหม ไม่กัด ไม่กัดใช่ไหมจะได้เออ เดี๋ยวนะกินข้าวก่อนแม่งหิวบ่อยที่หายเลย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเจอแต่ สเก็ตเอมเมอรัลโอเคเลยเจอแล้ว เราเจอแล้วสำหรับ สำหรับที่ที่พวกเราจะไปนะ น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะผมว่ามันน่าจะเป็นตรงนี้แหละ นี่อะไรเนี่ย เอาไปทำอะไรได้มั่งอะ โอ้ยทำได้อย่างเดียวไม่เอา โอเค เนี่ยแหละผมว่าเนี้ยแหละสุดๆเรามาดูกันว่าเราจะ มันมีกี่ชั้นเองสามชั้นสามสี่ โอเคมีนิดเดียวคงไม่เยอะหรอก โอเคเราเคยมาแล้วใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย รู้สึกเหมือนเคยแล้วเนาะ เคยยังวะอ๋อเคยแล้ว เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยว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 นะโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อือหืออือหือ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ฟันไม่ได้ฟันช้านะฟันเร็วฟันเร็ว โอเคเลยใช้ได้อยู่ โอเคใช้ได้อยู่อ่ะ โอ้ยอือหือโอ้ยอือหือติดพิษอีกห้าวินาที ห้าวิไม่เป็นไรแค่ห้าวิ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหแมงมุมเยอะ แมงมุมมีพิษนี่เวรกรรม เดี๋ยวนะอะไร โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้ ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ จริงๆผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ โชเวลสมุดบุ๊กโอเค พอได้อยู่ ไม่มีอะไรวะจริงๆไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย อยู่แค่โอ้อือหืออือหือ โอเคโอ้ยถ้าเกิดฟันแมลงนี่ยุบน้อยเหรอถ้าเกิดฟันพวกนั้นมันยุบเยอะ โอ้ย โอ้ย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 เหมือนกันเท่ากันเท่ากันเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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  โอ้ยไอแมงมุมตัวนี้ ยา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  เฮ้ยออกไป โอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวถอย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  ถอยก่อนถอยก่อน จังหวะนี้ถอยก่อน หิวก่อน เอาแม่งยิงไม่ได้อีกเวรกรรม เอ้ยมันทำไมมันพลังมันเยอะจังวะ ฆ่าได้ไหมตัวเนี้ย เอ้ย ฆ่าไม่ได้เหรอ อะไรอะไรฮะอะไร ฆ่าได้นี่หว่า ฆ่าได้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโอ้ยแม่งเก่งยังเลยนะมึงเนี่ยฮะ โอ้ โอ้โหโอ้โหไอแมงมุมไอไอ damn it เอาตายเหรอ โอ้ยอือหืออือหือแมงมุมแมงมุมขยุ้มหลังคา โหดเหมือนกันนี่หว่า โอเคสุดยอด บาเกตโอเคขนมปัง โคตรคุ้มค่า ไปขึ้นไปด้านบนอีก วัด วัด อะไรวะเนี่ย โอ้โหนึกว่ามันจะเป็นบอส ไม่ใช่ไม่ใช่ดี โอ้ยเจออีกแล้วเหรอโอ้ดีดีดีมันจะได้ท้าทายสนุกสนุกเดี๋ยวเราจะได้ทำการไปกันนะฮะ ผมเก็บตรงนี้ก่อน โอเค nice เดี๋ยวนะเรามี Ender Pearl ไหมไม่มีเราต้องเดินเอาใช่ไหมนี่ ให้ตายฮัลโลบิน เดินเอาจริงๆสินะ วันนี้เราเอาบอสเอาของให้ได้ไม่สนหรอก อยากได้ดาบเล ดาบเลเซอร์นั้นเอ้ยเดี๋ยว อ้าวดูก็ลงไว้ได้อีก โอเค ทางไหนนะ โอ้นั่นเกาะลอยฟ้านั่นอะไรนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มันอะไรนี่ ขอลูกธนูหน่อยจ้า ลูกธนูมีสิบสองพอได้อยู่นะ น่าจะพอได้อยู่นะ โอเค World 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 นี่อะไรวะเนี่ย เก็บได้หรือเปล่านะ ไม่เอาดีกว่า ผมรู้ว่ามันคืออะไรแต่ตอนนี้ยังดีกว่า จะขึ้นไปจริงๆเหรอโอ้โหมันสุดยอดมากๆเลยนะ เอาไงดีวะ ไปดีกว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวนะฮะ โอเค ต่อ กี่ตัดคลิปไปนิดหนึ่งมีปัญหาอะไรนิดหนึ่งกับสุขภาพร่างกาย โอเคไป เดี๋ยวนะเราโอ้ยนู่นเนี่ยนู่นนี่ดอกไม้ที่หายากใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เราไม่รู้เก็บก่อน ใช่ปะ โอเคใช่ด้วย ดีมากเลยเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยมองมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันมีดอกเนาะมันมีนิดนึงอะ แล้วมันจะไปทำยังไงได้หรอเก็บไปได้ไปไปวางไอ้นี่ได้เลยใช่ปะเดี๋ยวขอดูนะฮะ ขอดูสักพักหนึ่งโอเคอันนี้มันทำอะไรได้บ้าง โอเค เข้าใจแล้ว Wow dirt what what นับ โอ้ยอย่าเพิ่งเซ อะไรฮะ อะไรอะไรอะไร เก็บก่อนเลยจังหวะนี้เก็บ เก็บก่อนอะไรที่มันไม่อันนี้ดาบไม่เอา จอบไม่เอาเอ่อขวานไดมอนด์โอเคเก็บ หินไม่เอาหินไม่เอาสมุดไม่เอาชามไม่เอาดอกไม้รองเท้า ธนูไม่เอาอันนี้ไม่เอาแล้ว อันนี้ก็ไม่เอาหรอกเพราะว่ามันใช้คราฟได้ ซีเก็บไว้ เอ่อตายแมงมุมเหรอตายมุมทำอะไรได้บ้างอันนี้น่าจะน่าจะเก็บไว้ โอเคแล้วก็เอาของนะใส่ใส่กระเป๋าไป โอเคเราต้องมารูทของขโมยของมาให้หมดเลย โอเค เยี่ยม เงียบ ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร มา โอเค รูทก่อนเลย เอ่อธนูดิอยากได้อันนี้เหรออันนี้ไม่ต้องหรอกเพราะว่าเรามีแล้วไป บอสก็บอสเถอะ ไม่กลัวไม่กลัวบอสก็มาเหอะไม่กลัวหรอก ไม้นี่ไม่เอาอันนี้เก็บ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  โอเคไปอีกสักขึ้นไปโอ้ยโอ้โห โอ้โหดาบ นี่ดาบนี่ดาบนี่ โอเค สุดยอดกางเกงรองเท้า Ender Pearl เก็บมา นี่มา Ender Pearl เดี๋ยวเอา Ender Pearl ไว้ก่อน เพราะว่าไว้หนีฮะ อะไรมึงหืม ไม่เอา ไม่เอา โอ้ชุดเกราะ อันนี้เก็บมา เก็บมา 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 โอ้เก็บมา เก็บมา เพื่อจะได้ใช้ครับผม อะไร โอ้เชด เก็บมา โอเค โอ้กระเป๋า เก็บมาเผื่อใช้เดี๋ยว เราต้องกลับบ้านไปทางไหนวะ เวรกรรม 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 โอ้ยโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวนะ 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 เยอะมากเลยเนาะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอะไร อะไร อะไรออกไป อะไรออกไป ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ damn it เวรกรรม โอเค ว้าว เก็บมาให้หมด diamond หูดในทง Nether อะไรก็เนี่ย เก็บมาให้หมดครับ โอเค เก็บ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  จะฆ่าบอสได้หรือเปล่าวะ รู้สึกไม่มั่นใจเดี๋ยว อันนี้บอสเหรอ บอสไม่อยู่ด้านบน <laughs> บอสไม่อยู่ด้านบนนะฮะ โอเค เก็บกัน เก็บก่อน อย่า เฮ้ย ดีไป คุ้มยังคุ้มค่าอยู่ ขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจดำ ชิบหายแล้ว อะไรมึงฮะ อะไรมึง อืม อะไร ตัวไหนตัวบนไหนตัวไหนตัวล่าง เดี๋ยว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  อะไรมึงฮะ อะไรมึงฮะ อะไรมึง อะไรมึง อะไรฮะ อะไรออกไปไม่เอา โอ้เชิตนั่นไงกูว่าแล้วมาแล้วไง นั่นไงมาแล้วครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แม่งอยู่ด้านบนด้วย เดี๋ยวรีก่อน โอเครองเท้า diamond โอ้โหสุดยอดมาก มีไม้หน่อยไหม ยังไม่มีเลยว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรโอ้เชด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นนะ ออกไป ว้าว อ้าวชิบหายแล้วกูไปตกไหนล่ะ ชิบหายแล้วกูไปตกไหนอะ โอ้ fuck แม่งตกไกลว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่คิดว่า ถ้าเรากระโดดไปสูงสูงล่ะ โอเคโอ้อยู่บนต้นไม้น้ำตาจะไหล ชั้นบนใช่ไหม ไป โอเค โอเคอยู่ มันคงเงียบแล้วมั้งเนี่ยมันคงสงบ น่าจะสงบแล้ว ขึ้นไปก่อน ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห fuck holy crap โอเคเอาเอา เวรกรรม เดี๋ยวใจเย็นสิ แป๊บนึงนะ โอเค เวรกรรมไม่ได้ด้วย เอาไงดีวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่คิดผมคิดว่ามันถ้าเกิดเราขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะน่าจะเป็นอะไรที่ ดีนะ หรือเปล่าวะ นี่ไงของที่ต้องการอยู่บนนี้ โอ้ สุดโฉด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รองเท้า ตอนนั้นเราได้โอ้ได้กระจกมาแอปเปิลทอง แอปเปิลทองนะครับของแรด้วย เดี๋ยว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  กระเป๋ามีมีมีขวานไหมอ่ามีขวานเสร็จโจร โอ้ holy fuck โอ้ shit เกือบไปเมื่อกี้โอ้โอ้โอเคดูหน่อยสิโอเคนี่มึงเปิดไม่ได้กูก็เก็บงี้แม่งเลย โอเคลงไปลงไปนี่เราต้องกินแอปเปิลทองก่อนนะครับหนึ่งสองสาม มาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่คุ้มค่ามันไม่คุ้มค่าเดี๋ยว ต้องต้องต้องรีบไปวิ่งไปฆ่ามัน เออตาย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 กูกันไฟเว้ย อะไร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  อะไรอะไรมึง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 ฮะอะไรมึง อืมอะไรอะไรอะไร โอเคเก็บโอเคเก็บ จังหวะนี้รีบลง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลงออกหน้าต่างได้ไหม ไปไหนไปไหนไปไหนดีวะไปไหนดีวะ อันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคอุ้ย creeper เออ ลงมาเจอ creeper fuck you สุดๆโอเคเราได้เพชรมาแปดเม็ดฮะได้ของที่เราต้องการมาเยอะนะฮะ นั่นคือเพชรนี่เองต้องการมากนะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าไอ้นี่คือไม่รู้คืออะไรนะครับผมดาบอันนี้คือยังไม่ทดสอบ damage เดี๋ยวมาทดสอบ damage กัน เลือดมีแปด โอ้โห damage เก้านะฮะมันก็ประมาณไอ้นี่แหละมั้ง คงไม่เกินไม่เกินกว่านี้หรอกมั้ง อืมนะฮะก็เป็นที่เรียบร้อยครับผม นะฮะผมจบไปแล้วสำหรับฆ่าบอสอีกตัวนึงนะฮะก็ขอบคุณน้องๆนะที่รับชมไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ เจอกันครับผมไปก่อนละ มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมันเยอะเกิน ออกไปไม่เอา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 เดี๋ยวดาบนี้มันแรงกว่าไงวะเฮ้ย